งัวน้อยครับงัวน้อย งัวออกลูกครับพี่น้องเนี่ยได้ออกลูกแล้วครับ งัวน้อยครับ ออกลูกใหม่ๆเลยครับพี่น้อง ตอนรับออกพรรษาครับพี่น้องนี่ ตัวใหม่ๆแดงๆเลยครับตัวแม่ครับ อืม งัวไทยครับนี่แม่ แม่โบดครับให้ลูกแดงดี แต่ลูกตัวแม่ครับนี่ ยังงามเลยครับอ่าลุงอุ๊ด ชาแนลครับพี่น้อง แม่หวงจักหน่อยอืมหวงลูก อืม อืม น่ารักบ่พี่น้องอ๋อ กำลังสิหัดกินนม อ๋อ กำลังกินนมนี่หานม เศร้าหานมอยู่ไสเนาะนมอ๋ออ๋อ เบิ่งพี่น้อง แต่ได้สิรู้จักว่านมอยู่ไสนมแม่อยู่ไสเอา อ๋อ อ๋อย่างหานมพี่น้องย่างหานม อืม แม่ก็หวง ออกมาไม่ย่างหานมพี่น้อง อืมอ๋ออ๋ออ๋อล้ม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  อ๋อล้ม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 อ๋ออ๋ออ๋อ มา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 อ๋ออ๋อ อ๋อ นั่นไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วหานมได้แล้วนะ มันกินนม กินนมแล้ว ถ้ามึงนมแม่แล้วอ๋ออ๋อกินได้ป่ะบัดนี้ ฮะ เอานั่นพี่น้องเอากำลังจะเข้าหานมแล้วครับพี่น้องเอา เอากินได้ป่ะเอา มาลุ้นกันนะครับพี่น้องเอาเนี่ย เศร้าหานมแม่แล้วเอา งัวลูกงัวออกลูกไหมครับพี่น้องนี่ออกไหมเลย ใบไทยพี่น้องเบื้องตอนออกครับ นี่ แข็งแรงดีครับตัวแม่ครับนี่ กำลังย่างเหรียญครับพี่น้อง รอติดตามรับชมคลิปต่อไปครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ